สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ตัดผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ พอดีมีเพื่อนๆพี่ๆขอมานะครับ ว่า ช่างชายช่วยแนะนำอุปกรณ์ตัดผมหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ผมก็เลยทำคลิปให้ดูนะครับ ผมจะเริ่มจากด้านนี้ไปเลยนะครับ อุปกรณ์หลักก็จะมี หวีเล็กนะครับ หวีใหญ่ แล้วก็หวีซอยครับ แล้วก็ ด้ามมีดโกนครับ แล้วก็ใบมีดโกน แล้วก็ตลับแป้งครับ ตลับแป้ง ไว้ทาคอลูกค้าครับ ก่อนเราจะตัด เพราะว่าบางทีลูกค้ามา เข้ามาลูกค้าจะมีเหงื่อมี เหนียวเหนียวมาครับ ที่คอแล้วก็ทามันก็ช่วยได้ครับ เวลาเราไถจะได้ไม่เหนืดครับ ต่อไปก็จะเป็นน้ำมันครับ น้ำมันหยอดปัตเตอร์เลียน แล้วก็กรรไกรครับ ตัวนี้เป็นกรรไกรตัด ตัวนี้เป็นกรรไกรฟันปลาครับ ไว้ซอยให้บางครับ ให้ปลายผิว ตัวนี้ไว้ตัดให้สั้นนะครับ ตัดให้สั้น ตัวนี้ซอยผิว แล้วก็มีกิ๊บครับ กิ๊บไว้แบ่งผมนะครับ แล้วก็จะมีปัตเตอร์เลียนตัวกันขอบ กันขอบแกะลายครับ ใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีปัตเตอร์เลียนตัดครับ ตัดขึ้นทรง ตัดไล่ระดับไล่เฟดครับ แล้วก็จะมีผ้าคลุมครับ ผ้าคลุม แล้วก็จะมีฟันรองชุด เบอร์ 1ถึงเบอร์ 8นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8ครับ เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วก็จะมีฟันรอง 0.5 กับ 1.5 ครับ ก็มีแปรงปัดครับ ตัวนี้แปรงปัดเหมือนกันครับ แปรงปัดเฟดครับ ตัวนี้เวลาเราไล่เฟดครับ เศษผมจะติดแล้วก็ปัดไปด้วยเฟดไปด้วยครับ ก็จะมีกระบอกฉีดน้ำครับ ฉีดน้ำไว้เวลาซอยผมครับ แล้วก็จะมีโฟมโกนหนวดนะครับเจลโกนหนวด แล้วก็ หรือว่าจะเอา ครีมนวดใส่ก็ได้นะครับครีมนวดผมครับหากลิ่นอ่อนๆหอมๆครับใส่ ใช้ได้เหมือนกันครับ เจลโกนหนวด แล้วก็จะมี ไดร์ครับ ไดร์เป่าผมครับเป่าเศษผมหรือว่าไว้เซ็ตทรงนะครับ เซ็ตทรง เวลาตัดก็เป่าเศษผมออกให้หมดนะครับออกให้เท่าที่จะออกได้ครับ แล้วก็มีแปรงครับ ก็จะมีแว็กครับ แว็กไว้จัดทรงครับแล้วก็จะมีของโปรเมดนะครับโปรเมดไว้ เซ็ตสไตล์วินเทจครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ทำผมครับ แล้วก็มีเก้าอี้ตัดผมครับโต๊ะตัดผม แค่นี้ก็ ทำงานได้แล้วครับ หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้แหละครับ บางคนก็จะใช้หวีเป็นหลัก บางคนจะใช้ฟันรองเป็นหลักครับ ส่วนผมจะใช้ทั้งหวีทั้งฟันรองครับผสมผสานกันไปครับแล้วแต่งานครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ